ยามนั้นยังไปตัดออกเอา
นางมา
ฮะ ไผ
นาง
แล้วหลงบาท
ฮะ
มีบางสิ
ไปนะไปนาง
โอ้ยหอนท้องสบายท้อง
จ้าหลาย
บอกจะมาตัดมาตัด มาตัดกันเพีย ผัดเส้นผัดเส้นก๋วยเตี๋ยว
ด้านหน้าติ
ผัด
ผัดซีอิ๊วนะ
ผักว่ามี บ่ฉีดบ่หันบ่ฉีดยา เอาไปกิน อือ เย็บ อือ มาวาง4 โมง
ไปนะ
ไปปลูกผักสิ เก็บผักไปให้เขาก็สิไปได้
ไปพร้อมกัน
ไปนำกัน เอาใส่ไว้หั่นละตองหนึ่งกับกระเทียม
ได้วิดีโอ
วิดีโอ
ใช่เราจะตัดต่อ เป็นหยังดอก
บ่ปวดหัวบ่หยังก็
มันเป็น
ผู้เมียบ่เอาไป
รักมันจังไดบุ จะลืมจะลืม
อ่อนเลยไปหมด
คล้ายครับค่ะ
เขาว่ามันเป็นหยังล่ะ
ไขมัน
ไขมันอุดตันเบาหวาน
เบาหวานมีความเสี่ยงแต่
มีความเสี่ยง
เสี่ยงสิเป็นหยัง แม่มาทำอะไรแม่ทำไมถึงไม่พัก ทำไมมาทำหมอนตอก
มันก็ดีๆ ปกติอะจ้ะ
กินพลักโลหลาย บ่ทันได้กินซ้ำ
มันบ่ทันได้กินหลายคนอยู่เด้
โอ้โหจ้ะ นี่โยมันไปเว้าอยู่พุ่นว่าเจ้าฟ้อนหั่นเอากูฟ้อนแต่เหิงกูสิได้ฟ้อน
เป็นจั่งซี้อยู่เด้ ดีใจภูมิใจ เที่ยวมือดาวเดียวดาวเดียว
กูบ่ได้ฟ้อนดอกกูก็นั่งอยู่ซื่อน้ำมูลตัว
แม่นบ่ล่ะ
ฮะ
แม่นอยู่บ่
เออ
ตลับยังบ่ฮู้เมียติ
กูฮู้อยู่เทื่อหนึ่งกูไปเจ็บแขนหมอ
ตอนใด
อยู่ในห้อง
ตอนอยู่ในอั่น
อืม
ที่ว่าอั่นบ่เป็นอิหยังบ่นอนดอกว่านั่น
กูไปจับแขน อืม
บัดนี้หูเมียง่ายว่านี่มื้อยามคืน
มื้อเช้า เขาฉีดยานอนหลับ
นอน ค่อยนอนพักผ่อน
เขาฉีดยานอนหลับ
บักอัดนอนบ่ล่ะนั่งตลอด
อัดแล้วมันบ่ได้นอน
โอ้นอนก็บ่หลับ เนี่ยพลิกทับสายน้ำเกลือพลิกเที่ยงกับทับสายน้ำเกลือ
อืม โอ้ยปวดตา
ลุงโทรมาบ่นี่
ฮะ
ลุงโทรมาบ่
บ่
เพิ่นโทรมาพอดีเจ้า
อืม
นี่ใช่ไหม
ไปโตแล้ว
ไปอะไร